นี้ยังมีอะไร ที่ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate yeah Whoa Let's go to the party yeah Whoa The Ultimate.
เฮ้ยพี่แม็กมันมันง่ายมากเลยนะพี่เฮ้ยจริงๆผมจะบอกให้นะพี่แม็กมันต้องทำแบบ ท่านผู้ชมครับ คุณแม็กซ์ The Voice ฮะโทรมาหาผมบอกว่าจะไป Maldives อาทิตย์หน้าแล้วแต่ยังไม่ได้โรงแรมจะให้ผมจองให้หน่อยผมก็เลยบอกว่าจะอธิบายให้ฟังว่ามันจองง่ายมากเลยนะพี่แค่เข้าแอปเนี่ยแอป เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูเลยฮะ แอปนี้เลยครับผม agoda dot com นะครับผมเข้าไปเนี่ย สามารถจองโรงแรมได้เลยมันสะดวกสบายมากๆแล้วก็ราคาเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับผมผมฝากบอกคุณแม็กซ์ด้วยนะฮะว่าของง่ายแค่นี้ ไม่ต้องให้ผมทำก็ได้คุณทำเองก็ได้ครับผมท่านผู้ชมทำเองก็ได้นะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The First Ultimate ครับ
The First Ultimate ครับผม
และตอนนี้เรายังอยู่ที่ Maldives อยู่
ถูกต้อง
แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมตระเวนทั่วๆเกาะ Safari Island
ใช่
แต่ในสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณและคุณผู้ชมไปยังเกาะส่วนตัว
ถูกต้อง
เกาะ private เรียกว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Maldives ที่ว่าต้องมี private island
ใช่ครับ
ขึ้นไปท่องเที่ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยเลย รวมถึงกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย
ครับผม
และที่สำคัญครับ ใครที่อยากไป Maldives แบบฟรีๆ แบบพวกเราแบบ first first เนี่ยต้องติดตามจนจบรายการเท่านั้นนะครับผม คุณพร้อมยังครับที่จะไป
ใช่ครับ
private island
พร้อมมานานแล้วฮะ
ไปกันเลยครับ
มา
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ สาม วัน สอง คืน ที่จะพาคุณไปดินแดนสวรรค์แห่งมหาสมุทรอินเดีย ที่สาธารณรัฐ Maldives เริ่มต้นด้วยการพาคุณบินลัดฟ้าไปสู่เกาะแห่งสวรรค์ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์และต่อด้วยการพาคุณขึ้น seaplane ไปยังที่พักสุดหรูที่ Safari Island รีสอร์ทซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่กลางทะเลที่จะทำให้คุณสัมผัสกับท้องทะเลอันสวยงามอย่างใกล้ชิด และคุณยังได้สัมผัสความงามของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบนผิวน้ำทุกวัน ต่อด้วยพาคุณไปชื่นชมความงามของใต้ท้องทะเลอย่างเต็มอิ่ม ด้วยการพาคุณไปล่องเรือส่วนตัวเพื่อไปดำน้ำชมปะการัง บนเกาะที่ยังมีสภาพทางทะเลสมบูรณ์ที่สุด และฟินกันไปให้สุดกับมื้ออาหารสุดหรู และเครื่องดื่มที่จะเสิร์ฟให้คุณแบบไม่อั้น ทั้งหมดนี้กับราคา หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ย้ำอีกที สี่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก เดินทางวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
ยังมีอะไร
และตอนนี้นะครับก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ private island ของเราครับผมมันเป็นเกาะที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมไปศึกษามา และกิจกรรมที่นี่นะครับก็ทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเอาเรือมาล่องคานูมาพายแถวนี้ หรือว่าจะมาเล่นสปีดโบ๊ทแถวนี้ดำน้ำ snorkeling แถวนี้ก็ได้ แต่อีกอันหนึ่งที่ private สุดๆเลยคือดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ครับผม
ใช่
คุณนิวครับครับ
ผมอ่ะอยากจะแมนคุณบ้าง หากิจกรรมอะไรแมนๆให้ผมเล่นได้ไหมฮะอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว
อยากเล่นแบบแมนๆได้ครัชเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมแบบแมนแมนครัชให้เลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม็กซ์สำหรับ first experience ของเรา
ผมบอกเลยว่าแมนสะใจสมใจจริงๆนะฮะเอ้ยแต่แต่เขาเก่งนะเขาดูเหมือนกับว่าหาหาจุดที่มันมีคลื่นแล้วก็ให้เราสะใจกับมัน
เก่งมาก แล้วบางจุดที่ไม่มีคลื่นเนี่ยเขาสร้างคลื่นเองได้เป็น
ใช่
sandbank ที่เป็น private เหมือนกัน
ครับผม
ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ คนที่ต้องจองเพื่อมาทำบาร์บีคิวเป็นเมนูพิเศษกันตรงนี้
อืม
ซึ่งเราก็จะมาทำบาร์บีคิวที่นี่กันเช่นเดียวกันเพื่อคุณเลย นี่ครับ อันนี้เนื้อวัวมาถึงเนื้อบ้าง
นะ
เนื้อวัวครับ อืม ต้องบอกว่าเราสองคนเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมาก
ใช่
และที่นี่บอกว่าเลยว่านุ่มมาก